ผมไม่รู้สิว่า สิ่งไหนที่มันเรียกว่า ความสำเร็จ สำหรับผมนะ เราต้องมองว่าอะไรคือความสุขมากกว่า เราทำแบบนี้ เรามีรายได้เยอะ เราทำธุรกิจประสบความสำเร็จ ต้องไปถามว่าเรามีความสุขไหม แต่ ส่วนตัวผมถ้าเขาถามว่าความสุข มากที่สุดของผมคืออะไรอย่างเงี้ยผมตอบได้นะแต่ถามว่า
คืออะไรอะคะ
ผมเห็นรอยยิ้มของลูก ผมเห็นรอยยิ้มของภรรยา ผมเห็นรอยยิ้มของพ่อค้าแม่ค้าผมเห็นรอยยิ้มของลูกน้อง ผมพูดหลายๆคนกับเพื่อนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วผมอยากเลิกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยผมอยากออกจาก เอาตัวเองเฟดออกไปแล้วให้น้องๆทีมงานทำอะไรเงี้ย แต่ว่าโควิดทำให้ผมหยุดไม่ได้อะไรเงี้ย ผมก็เลยต้องทำต่ออะไรเงี้ย
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO29 ค่ะ